พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ประเทศไทยเรากระตุ้นเรื่องการท่องเที่ยวมาก แล้วก็รายได้หลักขาหนึ่งนอกจาก spending ภาครัฐอันหนึ่งที่ตอนนี้ช่วยขับเคลื่อนประเทศอยู่ก็คือการท่องเที่ยว เรากับ NETBAY เนี่ยร่วมกันพัฒนา service แล้วก็แพลตฟอร์ม เราทำเรื่อง e-tax invoice มาอยู่แล้วนะครับ e-tax ปัจจุบันนี้อีกตัวหนึ่งที่เราทำก็คือเรื่อง VAT refund VRT ซึ่งเป็นกระบวนการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขอคืน VAT จากเวลามาช้อปปิ้งหรือเวลามาซื้อของสามารถขอคืน VAT ได้ ในกระบวนการแพลตฟอร์มที่เราทำเนี่ยจะอำนวยความสะดวกให้ทั้งนักท่องเที่ยวร้านค้า ผู้ประกอบการให้สามารถใช้ระบบตรงนี้เพื่อตอบสนองกระตุ้นการท่องเที่ยวการ spending ของนักท่องเที่ยวให้มากขึ้น นักท่องเที่ยวเนี่ยเพียงแค่เข้ามาใช้แล้วก็ได้ QR code สแกน QR code ปุ๊บข้อมูลทุกอย่างจะวิ่งเข้าไปในระบบ แล้วก็จะมีอีเมลวิ่งเข้ามาหานักท่องเที่ยวไปถึงสนามบินโชว์อีเมลตัวนี้แสดงโค้ดตัวนี้ก็จะได้รับเงินคืนได้เลยทันที ซึ่งระบบต่างๆเนี่ยก็จะไปทำการกรอกข้อมูลแล้วส่งให้กับทางสรรพากรให้จนเสร็จสรรพปัจจุบันก็มีหลายร้านค้าในประเทศนำมาใช้แล้วก็ต้องบอกว่าเนื่องจากประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่การท่องเที่ยวเป็นหลักอย่างนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเพิ่มไปกับร้านค้าต่างๆ ยังมีอีกเยอะมากเรามองว่า product กลุ่มนี้เนี่ย service กลุ่มนี้จะเติมให้กับตลาดแล้วก็สร้างรายได้อย่างต่อเนื่องให้ทั้ง NETBAY แล้วก็ DITTO ในระยะยาวๆได้เลย เริ่มใช้แล้วครับมีกลุ่มลูกค้าแบรนด์ชั้นนำนำไปใช้ service ลูกค้าแล้วสามารถไปลองช้อปปิ้งแล้วลองดูได้ว่าเป็นจะทำให้พอเราช้อปปิ้งเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าร้านค้าเนี่ยไม่ต้องจ้าง staff มานั่งกรอกข้อมูลในการขอคืน VAT ตัวนี้ระบบเนี่ยจะ gen ข้อมูลขึ้นมาให้เลยนักท่องเที่ยวเนี่ยพอ gen ข้อมูลเสร็จเป็น QR code ใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวเพียงถ่าย QR code แล้วก็สแกนพาสปอร์ตเท่านั้นเองข้อมูลมันจะวิ่งเข้าไปในระบบให้เลย แล้วก็จะ gen ส่งมาที่อีเมลนักท่องเที่ยวไปขอคืน VAT ได้เลย ซึ่งข้อมูลของตรงนี้เชื่อมโยงกับสรรพากรอยู่แล้วนั่นหมายความว่าทางร้านค้าเนี่ยจะส่งข้อมูลโดยตรงวิ่งเข้าหาสรรพากรเลย มันจะทำให้ร้านค้าก็happy ไม่ต้องจ้าง staff ลดเวลา ในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวพอเข้ามาถึงเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาในการไปต่อคิวกรอกข้อมูลขอเงินแบบ refund คืน อันเนี้ยพอได้เป็นสลิปพอชำระเงินเสร็จออกเป็นสลิปเป็น QR code ให้ gen เลย พอ gen QR code ถ่ายปุ๊บถ่ายพาสปอร์ตข้อมูลทุกอย่างเนี้ยทั้ง invoice เนี่ยที่เราซื้อของเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปที่สรรพากรสะดวกมากแล้วก็ข้อมูลพวกนี้ก็จะวิ่งเข้าไปที่อีเมลพอไปถึงสนามบิน พอไปเช็คที่ด่านศุลกากรที่สนามบิน จะใช้อีเมลตัวนี้ยืนยันข้อมูลมันจะลิงก์ไปที่สรรพากรเชื่อมโยงกัน โดยที่เราไม่ต้องเตรียม paper ร้านค้าในห้างสรรพสินค้าทุกร้านที่มีระบบเวลานักท่องเที่ยวไปช้อปปิ้งเนี่ยควรจะต้องมีระบบนี้ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ถึง 0.5%ที่มีระบบนี้ขึ้นมาในห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าต่างๆ ยังไม่ถึง 0.5%อย่างนั้นเนี่ย room to grow เนี่ยอีกเยอะมาก ระบบพวกนี้รายได้จะเป็นรายเดือนมาที่กลุ่มบริษัทพวกเรา NETBAY ก็ยังมีเรื่อง next step ที่ NETBAY กำลังพัฒนาอยู่ก็คือเรื่องของตัวนี้มีกรมศุลใช่ไหมมีเรื่องระบบในการรายงานข้อมูลทางปปงนะครับเช็คพาสเรื่อง VAT VRT แล้วก็ e-tax e-signature ก็มีทุกอย่างมันจะเป็น e-contract มันจะกลายเป็นการครบ loop ขึ้นมาอย่างหนึ่งร้านค้า1 chain เนี่ยพอใช้ระบบ e-tax ปุ๊บเนี่ยเสร็จปุ๊บมีระบบ VRT เข้ามาใช้ เสร็จปุ๊บต่อไปเนี่ยปัจจุบันเรื่อง scammer เรื่องของข้อมูลเวลาซื้อจิวเวลรี่ซื้อทองซื้ออะไรพวกนี้ครับแพลตฟอร์มการรายงานข้อมูลการซื้อทอง ข้อมูลการรายงานจิวเวลรี่หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยนโยบายภาครัฐจะต้องรายงานเข้าไปที่ส่วนกลางด้วย NETBAY ก็ทำตรงนี้อยู่ และจะเป็นอีกขาหนึ่งในการที่เพิ่มขึ้นมาร้านทองต่างๆทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้ร้านราคาทองวิ่งขึ้นมาเยอะ แล้วก็มีการที่ทองเข้าออกเยอะมาก ตอนนี้ครับระบบต่างๆพวกนี้ NETBAY ก็เป็นหนึ่งใน solution ที่เขาทำเรื่องรายงานกลุ่มนี้ด้วย ในส่วนของ DITTO ปัจจุบันเนี่ยเรามีเรียกว่าในเครือของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น NETBAY GoPro DITTO เองนะครับพันธมิตรอย่างทีมกรุ๊ปเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องโดยตรงตัว DITTO เองเราก็มีความชำนาญงานของเรา ปัจจุบันเราสามารถให้บริการกลุ่มลูกค้าเนี่ยครบวงจร ปัจจุบันยังไม่ได้เป็น holding หรือเป็นยังไง เราเป็นผู้ไปร่วมลงทุนกับเขานะครับในการเข้าไปถือหุ้นในแต่ละบริษัทต่างๆ ในระยะยาวเราก็จะ synergy กลุ่มนี้สร้าง revenue ในกลุ่มเพิ่มขึ้นมา ในแผนเรื่องของ holding เนี่ยอยู่ในวิสัยที่เรามองอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาเป็น execution ต้องบอกว่า DITTO เนี่ยเป็นแกนในการทำงานในหลาย ๆ อย่างเป็นกลุ่ม turnkey แล้วก็แต่ว่า specialist เนี่ยในแต่ละเรื่องเนี่ยต้องยกให้แต่ละบริษัทไม่ว่าจะเป็น NETBAY เขาเก่งเรื่องแพลตฟอร์ม GoPro เก่งเรื่อง security DITTO เนี่ยเราทำเรื่อง Data เป็นหลักในการ transform Data ในองค์กรต่าง ๆ คือพอมารวมกันเนี่ยเราหมุนจากแกน DITTO แล้วก็เชื่อมโยงในขณะเดียวกันทีมกรุ๊ปเนี่ยเป็นแกนของเขาเองเป็นเรื่องของ consulting เรื่องของ engineering ก็จะแยกคนละขากัน แต่พอทางทีมกรุ๊ปนำเรื่อง IT เรื่อง Data เรื่องเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยเอากลุ่มพวกเราไปปักมันก็จะเสริมความแข็งแกร่งได้ลูกแต่ละคนเนี่ยต้องพูดอย่างนี้เขาโตแล้วมีกำไรของเขาเองเลย อย่างตัว NETBAY เนี่ยยอดขายประมาณการ 6-700 ล้านเนี่ยกำไร 200 กว่าล้านก็เป็นตัวของ NETBAY แล้วก็จะโตทาง DITTO ก็จะเป็นของเรามันไม่ได้คือ DITTO ไม่ได้โตเพราะ NETBAY ไม่ได้โตเพราะ NETBAY ก็ไม่ได้โตเพราะทาง DITTO นะเขาโตของเขาเองเขาโตใน Data ของเขาเอง GoPro ก็เช่นกันเราก็เป็นของเราเองอย่างเงี้ยมันคืออเวนเจอร์ต้องอย่างงี้มันไม่ได้หมายความว่าเราเอารายได้จากคนนั้นมาเป็น holding ตัว DITTO เองมีงานของตัวเองแล้วก็โตพรบโลกร้อนเนี่ยรัฐบาลที่แล้วก็ได้ผ่านเข้าคอรมอไปแล้วคอรมอแอปพูออกมาแล้วนะคิดว่าพอได้รัฐบาลใหม่ก็คงจะยืนยันแล้วก็เข้าไปทางสภาพัฒน์ก็จะเดินต่อผมว่าปี 70 น่าจะได้เห็นพรบโลกร้อนครับตัวโทเค็นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยแอปพูแล้วนะครับก็รอดูกันอยู่ว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมตลาดเราจะขึ้นออกขายเมื่อไหร่
แล้วการที่เลือกตั้งค่ะต้องรอรัฐบาลใหม่อะไรเงี้ยคิดว่าจะกระทบไหมคะ ให้แบบ
เรื่องของคือเรื่องต้องบอกว่า วาระนี้ไม่ใช่วาระของประเทศมันเป็นวาระของโลกเรื่องของพรบโลกร้อนอย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรัฐบาลไหนก็ตามที่เป็นรัฐบาลเขาผลักดันเรื่องนี้อยู่แล้วเรื่องพรบโลกร้อนแล้วก็พรบอากาศสะอาดผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นวาระที่เกี่ยวข้องกับประชาชนทุกคนและเป็นเรื่องยาวต้องใช้เวลาเรื่องพรบคิดว่า 70 น่าจะได้เห็นไม่ได้ถอยนะผ่านครม.นั้นไปแล้วอยู่ใน process ในกระบวนการเข้าเรื่องปรับต่อเรื่องโทเค็นแอปพูฟแล้วรอเวลาในตลาดที่พอเราก็ค่อยขายครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับครับ